สบายดีสบายดีสอกสบายดีสมาดีค่ะเมื่อวนนี้แม่บ้านเราจะไปหับลูกสาวลูกเมียเนาะตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงเลงเนาะของประเทศญี่ปุ่นวันนี้อากาศสีขึ้นขึ้นไม่หยตอนนี้ลมเนาะรู้สึกว่ามีลมหลาย จากที่ใบไม้แดนนง,หงเหลืองแดงก็เริ่มร่นออกซ่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเทศกาลของคริสต์มาสมืนอนี้ก็ยาวมาแถวโลโกงขีจะสังเกตด้านขวามือจะมี้างเนนต่างๆเนาะส้นทางสายนี้เนาะเป็นทางผ่านของอาโฮงเฮยลูสาวเนาะ ว่าตอนนี้เป็นเวลา4โมงเราจะเห็นคนออกมาจากของลาห้องการหลายๆคนเนาะอากาศดีหลายเด้อวันนี้เนาะเล่งมาแล้วซึ่งว่าจะเย็นๆอากาศจะเย็นหลายจะมีฮานแบรนเนมเนาะ หลายๆหานอยู่ทางเบืองขวามือเนอะาะใบไม้เริ่มล้นแล้วเนาะช่วงน,นี้แมนใบไม้จะเปลี่ยนสีเนาะตามฤดูกาลอ่าใบไม้ร่นแล้วแล้วก็จะเป็นเทศกาลของซากุระเนาะจะสังเกตเห็นคนญี่ปุ่นส่วนใหล่ขเจ้าจะมักย่างหลายก่อนที่ลเนาะ นะจะสังเกตเห็นเดอว่าอยู่ประเทศญี่ปุ่นเป็นรถแท็กซี่เป็นหลายที่สุดเลยเนาะไปทางไหนก็จะเห็นาตามถนนหนทางจะมีรถแท็กซี่หลาย อาหารกาแฟเนาะอาหารกาแฟอา่าช่วงนี้าอากาศเย็นและหนาวเนี่ยประเทศญี่ปุ่นจะข้าไวที่สุดเนาะประมาณสี่โมงเรงก็จะข้าแล้ว รถมีประเทศญี่ปุ่น้นามลายน้ะประเทศญี่ปุ่นจะสังเกตเห็นเนาะทุกคนกดเกียร์ข้ามทางเอาข้ามทางไปน้ำกันเลย ฮงเฮียลูกสาวก็จะยักไก่ในน,นึงเนาะจิกไก่ในนึนนงในบ้านเราอาศัยอยู่ในญี่ปุ่นอ่าบางมือก็จะขี่รถทีบมาเลยว่าก็บางมือก็จะย่างมาเนาะที่สวนหลายจะย่างมาเนาะ หลายก้อนเนาะแล้วก็ไวอีกเนาะเพราะว่าขีดรถที่มาบางเทือเฮ้ายักเวซื้ออาหารซื้ออย่างเฮาต้องได้อกบนจอดรถเนาะเพราะว่าบนจอดรถก็ยักษยักเนาะอย่างรพิเทศนี้ปุณต้องได้เสียค่าฝากเนาะสถานที่จอดรถต่างๆคือจอดแบบนี้ก็ต้องเสียเงินเนาะมันมีเวลาในการจอดเนาะต้องได้เสียเงินเนาะอะไรเป็นสมงเนาะ ด้านข้างนี่ก็เป็นฮานป่าเนาะป่าเนาะเอียนเอียนญี่ปุ่นเนาะอันนี้เป็นอาหารเด่นและดงของประเทศญี่ปุ่นอันนี้ก็เป็นตู้ไปทูทโทรศัพท์มือน,นี้ซื้อกันหนาวหลายเนาะอาการฝ่าลมอีนเนาะ เอาในบ้านลราในญี่ปุ่นก็จะขอลาไปก่อนเนะาะบันมั้จะ,ะมาถ่ายคลิปให้ทานผูโซมเบิ่งอีกเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกด,กดกระดิ่งแจ้งเตือนด็นกำลังใจให้เม่บ้านลราในญี่ปุ่นดเด้อทุกคนเนาะเอาบ๊ายบายไปก่อน